ถ้าปริมาณฝนขนาดนี้นะในทุกปีขนาดนี้แล้วมันเพิ่มขึ้นมาสูงสุดขนาดนี้มันคือฝนในรอบ300ปีเลยเป็นคำเปรียบเทียบมากกว่านะมันอาจจะไม่เป็นของจริงแต่ว่าก็ถือว่าหนักที่สุดในประวัติศาสตร์นะของภาคใต้ แล้วก็ที่สำคัญคือถามว่าน้ำท่วมหนักไหมโอ้ในรอบ25ปีเนี่ยหนักที่สุดแล้วนะ เรื่อยๆนะโลกร้อนเมื่อไหร่น้ำแข็งขั้วโลกละลายน้ำทะเลสูงใช่ไหมไอน้ำจากทะเลระเหยไปในบรรยากาศโอ้โหความชื้นมหาศาลเจอบวกกับลานีญาทีนี้ไม่300ปีอาจจะ500ปีฝนนะครับเจออีกแน่นอนครับถ้าไม่จัดการนะแล้วประเทศไทยคืออะไรเขาก็บอกแล้ว1 ใน 10ของโลกที่เปราะบางที่สุด
ค่ะ
ในการที่โดนน้ำท่วมนี่มาแล้วฮะนะ ก็น่ากังวลอยู่ว่าผมว่าวิกฤตนี้ยังไม่พ้นนะผมว่านู่นนะกลางเดือนธันวาถึงกลางเดือนธันวานะถึงจะพ้นวิกฤตนี้ครับ
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล